สังคมก็ให้ความสนใจกันนะครับจากการออกมาแฉอย่างต่อเนื่องของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับแต่ว่าอันเนี้ยนะครับเป็นเรื่องของการพูดถึงความไม่ชอบมาพากลแต่มันไปกระทบพรรคการเมืองอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับก็ออกมาแถลงข่าวนะครับกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้ถอนวาระการพิจารณาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับหลายเรื่องเลยนะครับและบอกว่า ท่านรองนายกวิษณุเนี่ยนะครับพูดผิดในประเด็นที่บอกว่าไม่มีการล็อกสเปคเพราะศาลปกครองตัดสินไปแล้วแต่ที่จริงเนี่ยศาลปกครองตัดสินเรื่องการแก้ไขหลักเกณฑ์ในปี 63 นะครับ ยังไม่มีการตัดสินเรื่องของ การล็อกสเปคนะครับแล้วก็ยังบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เข้าข้าง BTS นะครับแต่ถ้าบริษัทอื่นเนี่ยให้ผลตอบแทน
อืม
สูงแบบ BTS เขาก็จะกลับมาเชียร์และที่สำคัญคือ บอกว่า จากนี้ไปเนี่ยนะครับคือเหมือนกับคุณชูวิทย์ก็จะตามราวีพรรคภูมิใจไทยไปตลอดนะครับโดยการจะทำอะไรรู้ไหมคุณนันทิยา
ค่ะ ค่ะ
เขาจะทำหนังสือรวบรวมผลงานของพรรคภูมิใจไทยแจก 200,000 เล่มไอ้คนก็งงตกลงจะราวีกันแบบไหนหรือจะเชียร์ทำหนังสือรวบรวมผลงาน
อื ม อืม เออ
แต่ว่าหนังสือที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
คุณชูวิทย์บอกว่าจะทำเป็นหนังสือที่ว่างเปล่าคือไม่มีผลงานอะไร
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวไปฟังเสียง
ลงทุน 200,000เล่มเลยเหรอ
200,000 เล่มไปฟังเสียงคุณชูวิทย์ครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าศาลปกครองสูงสุดตัดสินมาว่าไม่มีการล็อกสเปคไม่ถูกต้องครับศาลปกครองสูงสุดที่ตัดสินมาเรื่องการแก้ไขหลักเกณฑ์ครับโดยที่ยังมีคดีค้างอยู่ที่ศาลปกครองอีก2คดี2คดีที่ค้างอยู่ก็คือการยกเลิกการประมูลเมื่อปี 63 โดยมิชอบชั้นต้นรฟม.แพ้ตอนนี้อยู่ที่ศาลปกครองสูงสุดเรื่องของการล็อกสเปคในครั้งที่2นะครับยังไม่ได้พิจารณายังอยู่ในขั้นพิจารณาของศาลปกครองอยู่เลย BTS ไม่ยอมยื่นประมูลครั้งที่2ผมไม่ได้เป็นตัวแทน BTS ถ้าช.การช่างยอมลดราคามาผมก็จะเชียร์ ผลตอบแทนเห็นชัดๆครับ BTS เสนอผลตอบแทนให้รัฐ 70,000 ล้าน BM เสนอให้ 7,000 นี่คือปัญหาใหญ่ครับ นี่คือสิ่งที่วางแผนกันมาเอาเงินตัวนี้เข้าไปสู่การเลือกตั้งผมจำเป็นต้องกระทำการในนามประชาชน ออกรณรงค์ทำลายเสียง ตั้งแต่พรรคภูมิใจไทยเพราะพรรคภูมิใจไทยนั้นนะเหมาเอาแต่กระทรวงคมนาคมในวันศุกร์นี้ผมจะไปร้องกกต.ขอยุบพรรคภูมิใจไทย
โอ้นี่ภูมิใจไทยเดี๋ยวต้อง
อือหื อ
ตั้งรับเหนื่อยเลยนะครับ
จะหนาวไหมจะหนาวไหม
ร้อนนะทีแบบเนี้ย
ฮะร้อนเลย
ร้อน <laughs>
<laughs> ไม่หนาวไม่หนาวนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูค่ะ ว่าจะเจอกับคุณชูเพราะคุณชูวิทย์นี่ประกาศจุดยืนชัดเจนนะคะว่าจะตามจองล้างจองผลาญภูมิใจไทยต่อไปนะคะ
ฮะ